โอเค หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ อ่า วันนี้กลับมาพบกับผม Stikyz ครับ เอ้ย เดี๋ยวเบาเสียง อ่ะ ไม่ดังแล้ว โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Stikyz นะครับ ก็วันนี้ เอ้ย แหมอะไรเนี่ยกดผิด วันนี้ อ่า จะมาเล่น deck โชว์ครับ <laughs> เป็น deck Machina Forestcraft ครับ ซึ่ง deck โกงครับ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่เล่นหรอกครับ แต่ว่ามัน จะโดน nerf ครับ ซึ่งใบที่โดน nerf ก็คือตัวนี้ฮะ ก็คือดาเมียนดิวอาร์มบอลเลอร์ ซึ่งตัวเนี้ย หากมี Machina เล่นใน turn เนี้ย ตัวนี้จะได้ storm แล้ว stride จะได้ยิง X ใส่ Enemy ทั้งหมด X เท่ากับจำนวน Machina ของเราบนสนาม ก็ถ้าเกิดมี ห้า ก็ยิง ห้า ไปฮะ แต่ซึ่งอีกตัวหนึ่งที่โดน nerf ก็คือ Iron Glider Elf ก็ ตัวเนี้ยหากฟันแฟร์จะ เอามา Machina การ์ดขึ้นมือแล้วลด cost หนึ่ง Evo ก็ได้เอฟเฟกต์เหมือนกันแบบเดิม ก็เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็โดน nerf โดน nerf เป็น ไอ้นี่ลด cost เอาออก ซึ่ง ดาเมียนก็โดน nerf ครับ ดาดาเมียนนี่โดน nerf เป็น cost เจ็ดอ่า ซึ่งการ nerf สองตัวเนี้ย มัน ผมว่าก็โอเคนะ nerf ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็จะมาช้าลงแต่ก็เล่นได้ แต่ตัวนี้คือเอาการ์ดลด cost ลง ซึ่งจะ ทำให้เราไม่สามารถดาเมียน turn ห้าได้ หรือ ไอเนี้ยหรือไอตัวไอตัวเนี้ยไอตัวฟิวชั่นนะมา turn หกได้ ซึ่งตัวฟิวชั่นเนี่ยจะฟิวชั่น มา Machina หรือเนเทล่าอืม ซึ่งถ้าเกิดฟิวชั่นไปแล้วแล้วลงมาฟิวชั่นเป็นทั้งเนเทล่าทั้ง Machina มันจะ search ตามที่ฟิวชั่นแล้วลด cost ลงไปสาม ซึ่ง ทำให้ต่อไปเราปูบอร์ดเดเมียนได้ ซึ่งถ้าเกิดเดเมียนมาสองตัว อีกฝ่ายก็ชิบหายครับ ง่ายๆ และการ์ดที่โดน nerf อีกใบ ก็ ว่าจะเล่นเหมือนกันแต่ไม่รู้จะได้ทำคลิปไหมเป็นของดากอนคราฟ ชื่ออะไรวะ โอเค Legendary Dragon ครับ นี่ ตัวนี้ฮะ ก็ แฟนแฟร์ได้รับเอฟเฟกต์ไอ้นะฮะ ยิงสอง damage ใส่ฝ่ายหากเรามีการทิ้งการ์ด ทั้ง leader ทั้งบนสนาม และหากมี Fanfare ก็เอา หากมีสิบ play point ก็ evo ศูนย์ ศูนย์ evolution point ก็ใบนี้โดน nerf จากยิงหน้าสองเป็นยิงหน้าหนึ่ง ซึ่ง nerf ก็โอเคนะ เพราะผมโดน โดนมังกรขยมเหมือนกัน แต่ไอ้นี่ ที่มันไม่ nerf อะคือที่ผมน่ากลัวคือบัตรคราฟนะ คือ cost หก สาม สามสามอ่ะ อ่า มัน ไอ้ใบนั้นมันชื่ออะไรนะ เนี่ย ของ เนี่ยใบเนี้ย ทำไมไม่ nerf อ่ะ คือมันเสกบอร์ดใหญ่มากแล้วไอเนี้ยตีอ่ะมันจะ ลดสองสองทั้งบน field บน field อีกฝ่ายแล้วถ้าเกิดพลังต่ำกว่าหนึ่งอ่ะจะตายทันที เนี่ยพอมัน nerf แบบเงี้ยผมว่าบัตรมันอาจจะมานะเฮ้ยแต่ผมอาจจะพลาดก็ได้ โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็อืมกลับมาที่เรื่อง Machina Forest ของเรา ก็นะ deck ผมก็ มันก็ง่ายๆคือ มีเคฟไว้ ไว้ยิงบอร์ดมีมีชาคอเอลไว้ storm มีแบ็กวอร์มไว้ลด cost แล้วลงเดเมียน ฟิวชั่นลงส่วนแม่ครัวก็มา search neutral ตัวนี้มา fusion deck มันก็ เออจริงๆพื้นฐาน deck มันน่าสนุกนะแบบคือตัว deck เดิมอะแต่พอ อย่างเงี้ยคือมันก็โกงไปแต่คือผมต้องเล่น ก่อนที่มันจะโดน nerf เพราะฉะนั้นไปเริ่มกันเลย ดูแต้มผมดูแต้มผม <laughs> ก็รู้นะว่า deck ไรไต่อะเออมันจะโดน nerf แล้วต้องรีบเล่นหน่อย เออ เออส่วนมังกรพรุ่งนี้ถ้าเกิดผมตื่นเช้าผมก็อาจจะมาเล่นนะ แต่ผมอาจจะเล่นเองสักตาสองตาก็ได้
私だって戦えるんだから。
ไม่รู้จะอัดคลิปไหม เราเจอ Portal Craft นะครับ เจอ Nexus อ่ะ เปลี่ยนเอาแบ็คโฮมกลับไป ใบเดียวพอมั้ง เราได้แม่ครัว ดอ ลงไปเลยดีไหมอ่ะ ลงไปเลยก็ได้ อีกฝ่ายช้าจังเลย ที่นี่มัน deck artifact ที่เราเล่นเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย ไม่สิ
弱いというやつほど弱いんだ。
เมื่อวานหรือสองวันก่อนนะ ชักลืมแล้ว เรามีเดเมียน แต่ถ้าเกิดเราได้แบ็กโวมอะเรามีโอกาสได้ใช้เดเมียน turn
見た目はともかく味は
turn ห้าหรือ
よし。
turn หกเออถูกแล้ว ได้พอได้แบบนี้ นี่ครับ
都会の鉄板は浮くんだね。
โอเคลงโฮบอร์ดไป โอ้โห การ์ดเก่งมาแล้ว
弱いね。弱いね。
ไม่ เราจะไม่ปล่อยบอร์ด เกตก็ได้
弱いという飲み食いしない。
ほど弱いの。
โอเค deck นี้มันโกง แต่ ไอ้นี่ deck นี้ผมก็ได้คำแนะนำของเวสซัสนะ ก็เลยจัดมาได้ดีขึ้น ตอนแรกก็จัดไปคือ เจอ mirror match ไม่ค่อยชนะ แต่คือเจอ deck อื่นก็ชนะอยู่ดี แต่ถ้าเกิดจะดีอยู่นี้ผมต้องใส่มีชาแลนนะ เพราะ เขาเคยเขาเคยถามว่าเคยเห็นหอกหรือเปล่า ก็ เราก็ตอนนี้เราก็ไม่เห็นแล้วนะ คือ โอเค คือมันมัน nerf ซะเร็วจนแล้วแบบผมตั้งตัวไม่ทัน คือจะไปสร้าง deck กับ deck นี้แบบ ฮาๆก็คงไม่ทันแล้ว คืออยากทำนะ แต่ผมก็ต้องใส่แกนมาร์ทอะ
システム。
ว้าว น้องรันเมียน่ารัก ผมผม
これブーメラン？
ผมไม่ใช่หมีแต่อย่างใดนะ ผมแค่
間違ってる？
เห็นการ์ดน่ารักเท่านั้นเอง
始めよう。
ว้าว บอร์ดอย่างนี้บุกหนักเหมือนกัน
いただきますわ。
โอเค
春一番を届けよう。
ここで決めるよ。
แบบนี้
一度仰げば森がざわめく。仰ぐよ。
อ่ะ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ผิดตัว อันนี้เอามาฟิว เราจะเล่นเดเมียนก่อนหรือไอ้นี่ก่อนเนี้ย อ่ะ เดเมียนก่อนแล้วกัน
傲慢、謙虚、息子なき。
命を眠る。
โอเค turn นี้เราปล่อยบอร์ดเขา turn หน้าค่อยบุกทีเดียว
人は満ち足りるの。
小よし、大よし。
คำว่าบอร์ดมันไม่จำเป็นสำหรับแกหรอกนะ
気抜けるさ。
今こそ回れ、螺旋のギア。貫通する。
โอเค ตีไปเลย
合格は傲慢。
เด็กมันโกงยังไงมันก็โกงอะไม่ใช่ผมแพ้นะเฮ้ย คือถ้าเกิดเขาเคลียร์ไม่ได้ turn นี้ก็แพ้แล้ว แต่คิดว่าเขาน่าจะเคลียร์ได้แหละ คือ deck นี้ใครมาเล่นคือ ก็ คิดว่าหลังจาก nerf แล้วมันก็เล่นได้อยู่ไหม ผมว่ามันเล่นได้ แต่คือแค่ช้าลงอะ แต่ผมว่ามันคงโอเคขึ้นเยอะ
夢を見せてあげる。
ว้าว ทำแบบนี้เลย เออ Machina Forest มัน สมัยนี้คือการ์ดฮิวเยอะนะ
勝利
แต่พอ deck นี้มันไม่มีฮิวมันก็
大
อืม โดน โดน โดนบุกตายไปอยู่ จริงๆก็มีแหละ แต่เป็นตัวเนี้ยที่ใช้ยาก คือไอ้นี่ไง แต่ แต่ถึงมันจะไม่มีฮิวก็เถอะ
壁はない。
มันก็โกงแล้วล่ะ ฟิวชั่น กี่ตัวละ อ่า ห้าตัว ใช้เลย เดเมียนขึ้นมือไหม
はい、お疲れ。
อ่า ขึ้นมือมาละ
ちょい枯れが粋なのさ。まだ青い。森の侵入歓迎するよ。
เอาไงดีวะ โอเค ปล่อยไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน อืม ใครทักเฟซมานะ อะไร เออ โอ้โห คุณเนโกสโนทักผมมาทำไมเนี่ย กำลังทำคลิปอยู่พอดีเลย แย่แย่ บอกเขาไปว่าทำใจ
信じない。
その力を認めぬ。
คือเอางี้ <laughs> มันมีคนบอกว่า ดราก้อนแบบ nerf nerf แรงไปในโลที แต่ผมว่ามันก็ ในโลทีมันก็ ผมไม่อยากจะว่าอะไรเขานะ แต่โลทีมันก็น่ากลัว
上に参ります。
คือ ว่าไงมังกร
ひどいなあ。
弱いというやつほど弱いのさ。
แต่มังกรนี่ก็คือ nerf แรงอยู่คือ ก็กลับไปใช้วาวาเดนเหมือนเดิม แต่คือจะไหวไหม ซึ่ง ไม่ได้ main มังกรและยังไม่ได้เล่นก็เลยไม่รู้ แต่คิดว่าใช้ไอ้นี่
ひっどいなあ。
ถ้ากลับใช้วาวาเดนไปเป็นตัวปิดเหมือนเดิมมันก็
機械と自然の調和を目指す。
ผมว่ามันก็ได้นะ
下に参りまーす。
แถมไอ้นี่ ตัวมังกรใหม่มันไม่ได้มีแค่หน้าหน้าที่ยิงหน้าอย่างเดียวคือมันยิงบอร์ดอ่ะ มันยิงบอร์ดสองเท่าเดิม ปกติวาวาเดนมันจะขาด
これブーメ
damage ไอ้เนี่ย
ラン？
มันจะขาด damage damage เคลียร์บอร์ด ซึ่งมีใบเนี้ยก็ อาจจะช่วยนะ คือใบนี้กับ วาเดนช่วยช่วยตอด คือ มองวันผ่านเหมือนจะ nerf แรงแต่ฟอร์กว่าฟอเรสนะ
春一番を届けよう。
แต่ผมก็ไม่แน่ใจ คือ ไม่ใช่ main มังกรนะครับ
ここで決めるよ。
一度仰げば森が仰ぐよ。
คือที่ผมพูดอาจจะผิดก็ได้นะ ก็ไม่ไม่ไม่แน่หรอก ส่วนเขาบอกมังกรใน Unlimit คือขี้โกงแบบขี้โกง แบบคือทิ้งการ์ดแบบ ชิบหายวายวอด แต่ ผมไม่ได้ไปดูฮะ แล้วซึ่ง ถ้าพรุ่งนี้ตื่นทันก็จะไปดูสักตาสองตา นี่แหละครับ ผมอาจจะแพ้ได้นะครับ ถ้าเกิดเจอ
引き受けるさ。
เจอกับสู้กับมังกรอย่างเงี้ย
都会の鉄板は浮くんだね。
ちょい枯れが粋なのさ。まだ青い。
นี่ไปเลย
双方に。
ถ้าเขาไม่เคลียร์บอร์ดเราจนหมดเราก็น่าจะเดเมียนได้ แต่เดเมียนก็เอาแค่หก damage ก็โอเคแล้ว
渋い散りざまだろう。
お宝発見。やったね私。
คือแต่ถ้าเกิดให้พูดจริงตรงๆนะ
ひどいな。
ผมว่า เดเมียนอ่ะมันกับ Machina Forest อะมันก็เหมือนจะ nerf แบบ ให้ช้าลงมันเหมือนจะไม่หนักไปสำหรับบางคน แต่คือ มันก็จริง <laughs> แต่ meta ตอนนี้มันก็
どうせ私が勝つのに。
นะ
結果のひどいな。
meta ตอนนี้มันก็ พอสมควรอะ
今こそ回れ、螺旋のギア。貫通する。
とっておきだよ。
ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ ถ้าเกิดผมตายก่อน
私。
ก่อนเขาถ้าเกิดผมตายแบบเริ่ม turn แปดเขาแล้วผมอาจจะตายก็ได้ ยกเว้นผมจะ top deck เดเมียน ซึ่ง ไม่น่าเป็นไปได้ หรืออาจจะ top แล้วไม่ชนะ
どうせ私が勝つのに。
เนี่ยครับ
ひどいなあ。
มังกรไม่โกง <laughs> ผมไม่ได้คิดจะว่า ว่าใครนะ แต่คือ ผมเจออย่างเงี้ย แล้วผมว่ามันไม่โอเค ไม่โอเค ไม่โอเคจริงๆ
覚悟はいいか。
กูไม่โอเค
力だけで判断しないで。
นี่กูเล่นเด็กมะเร็งนะเนี่ย
すっごく強いんだね。
ถ้า Forest nerf แต่ Dragon ไม่ nerf นี่ผมคงจะ ร้องฮะ แต่บัตรค้าถึงผมจะบอกอยากให้มัน nerf อะคือมันก็ไม่แรงเท่าสองคลาสเนี้ยแต่ ถ้าคิดว่ามันควร nerf ไหมมันก็ควร nerf นะ แต่คือ Legendary Fusion ไอไอตัวนั้นมันก็ควร nerf อยู่ แต่นั้นมันก็อยู่ทุกคลาสเนาะ แต่ซึ่งบางคลาสก็ไม่ใช้เหมือนกันนะเนาะ ก็อ่ะลีด อันนี้ลีดไอมาร์ท
私だって戦えるんだから。
เพิ่งเพิ่งเห็นคนซื้อมาใช้เนี่ย
惨劇の幕開けだね。
โอเค เปลี่ยนมือ ชาโด ชาโดตอนนี้เขาเล่นอะไรกันนะ แต่เห็นเขาใส่สลีปกินเซสึก็น่าจะ ก็น่าจะ เนเทอร่ามั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ น่าจะโยไค พูดผิด
こいつが私の武器なのさ。
เขาลงโซละมา ใบนี้เก่ง
機械と自然の調和を目指す。
แปะ
やるね。
แต่ใบนี้เอฟเฟกต์ คือมันยิงโหดจริง แต่มันได้ทุกคลาสผมว่าโอเคนะ แล้วไอ้นี่
凍え二つの目が閉じて。
แต่ที่ผมไม่โอเคคือที่มันติดเหตุคู่นั่นแหละ
見た目はともかく味はよし。いただきますわ。
四つ字で鬼と出くわすぜ。
นี่เราต้องทำแบบนี้สินะ เพื่อ เพื่อกำจัดชูเทนโดจิ
森に侵入？歓迎するよ。
แล้วเพื่อให้มีใช้ใน turn ต่อไป
無双たる理由、見破れるか。
ซึ่งผมจะไม่ อี โว ครับ ซึ่ง
双方に
Machina Forest เนี่ย ผมว่ามันต้อง save อี โว ยกเว้นแบบ เราจะชัวร์ว่าเราอัดเขาได้จริงๆ
ルナだって。
四つ字で鬼と出くわすぜ。
凍え二つの目が閉じ
โอ้โห เอ้ย เพิ่งรู้มันทำอย่างนี้ได้ด้วย คือ
晴れて楽しき人でなし。
อัจฉริยะ คือแบบลงชูเทนให้ชูเทนมาตายแล้วชุบชูเทน
どうしてさ。
ลงไปนี้เผื่อได้อะไรดีๆลดคอร์ส
春一番を届けよう。
ここで決めるよ。
一度仰げば森がざわめく。仰ぐよ。
เหตุก็ได้วะ
都会の鉄板は浮くんだね。双方に。
刻む。
ฟิวชั่นไปก่อนสองตัว คือเพย์แบบนี้ turn หกเราก็จะเล่น
四つ字で鬼と出くわすぜ。
turn หกเราจะเล่นเดเมียน
皆無は一つ。
แล้วก็ turn เจ็ดถ้าเกิดเราปิดได้เลยเราก็จะเล่นเดเมียน
今こそ回れ、螺旋のギア。
ผมจะอีโวทางนี้แล้วกันเพื่อให้ได้โทเค็นเพิ่มเผื่อ turn ต่อไปเนี่ยเผื่อ turn ต่อไปปิดเขาไม่ได้จะได้เอาฟิวชั่นแล้วอัดหน้าเขา
とっておきだよ。そのために争うのです。
貫通する。
双方に。
แต่ดาเมียนก็เอฟเฟกต์มันก็โอเคอยู่นะคืออืมอืมไม่ใช่ที่มันโอเคเพราะมันโกงนะคือ
四つ字で鬼と出くわすぜ。
มันเคลียร์บอร์ดมันเคลียร์อะไรได้แต่คือมันรุนแรงเกินไปหน่อยแต่คืออ่ะคือคืองี้อ่าผมค่อยพูดรอบต่อไปดีกว่า
やったー、勝ったよ。
มันโอเคที่มันเคลียร์บอร์ดได้ก็จริงแต่แบบคือมันไอ้นี่มันผมก็ชอบเอฟเฟกต์แบบนี้นะที่มันเคลียร์บอร์ดได้แต่มันเล่นไถหน้าไปด้วย <laughs> มันก็เลยแรงไปหน่อยแถมพี storm คือแต่มันเนี่ยมันทำลายเอฟเฟกต์มี challenge ซึ่งแบบอะไรอะอะไรมี challenge คือร้อง
私だって戦えるんだから。
เฮ้ยอีกฝ่ายใช้ leader โคโคว่าอีกฝ่ายเป็นเวซัสวะ
どんな物語が待っているのかしら。
ไหนดูหน่อยไม่น่าใช่หรอกครับก็ไม่มีสลีปโคโคโรแน่ๆโอเคจบ turn แค่นี้โหใช้โคว่าแล้วรูปโปรไฟล์เป็นลาติก้าแสดงว่าดูจากท่าทางแล้วน่าจะ main Forest ตัวจริงวะเนี่ยแต้มเลขสวยเลยนะหนึ่ง
弱いというやつほど弱いのさ。
ไม่เป็นไรคุณคุณคุณน่าจะ main Forest ผมไม่โกรธที่คุณเล่น deck นี้เพราะผมก็เล่น คือต้องเล่นก่อนโดน nerf ครับ
見た目はともかく味はよし。
โอเค เขาจะลงอะไรมาเป็นตัวต่อไป
見た目はともかく味はよし。
ซึ่งผมไป ไปสังเกตการ์ดมาคือ พอหลังจาก nerf แล้วคือ ถ้าเกิดเสีย Robotic Black Wolf กับเคป
ひどいなあ。
กับเคปไปคือแพ็กหน้ามันก็น่าจะเล่นไม่ได้นะ คือ Machina Forest
機械と自然の調和を目指す。
แต่ถึงจะพูดงั้นก็เถอะคือส่วนใหญ่
これブーメラン？
森の神
Machina เนี่ยมันจะมาตอนแพ็ก Steel Rebellion ซึ่งพอตก
歓迎するよ。
つまみ食いしない。
แพ็กไปก็คือตายห่ากันเป็นเบื่อ แล้วจะกลับมาซับอีกไหมนั้น ก็โปรดติดตามชมตอนต่อไป บางทีไม่แน่แพ็กนี้อาจจะใกล้ตกแล้ว อาจจะเพิ่งมีซับ Machina ครั้งต่อไปก็ได้ แต่คือแพ็กนี้ผมว่าโอเคนะที่มันจะออกการ์ดซับมาก่อนก่อนใกล้ตกอะ
都会の鉄板は浮くんだね。機械と自然の調和を目指す。
どうしてさ。
ちょちょいのちょいっと。そのために争うのです。いただきますわ。
เทิร์นหน้าเราก็เดเมียนแล้วนะ
春一番を届けよう。
ここで決めるよ。
โอเค
一度仰げば森がざわめく。
โหได้ตัวนี้
仰ぐよ、
แล้วที่กูฟิวชั่นไปเมื่อกี้คืออะไร
仰ぐよ。
結末まで。
ซึ่ง turn หน้าผมก็คงเล่นดาเมียนนะฮะ ตามนั้น
都会の鉄板は浮くんだね。機械と自然の調和を目指す。
気抜けのさい。
今こそ回れ、螺旋のギア。貫通する。
結末も。
โอเค เคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายสะอาด จากนั้น turn ต่อไปเราก็จะโดนเขาสวนคืนบ้างฮะ มันเป็นปกติ ทำคลิปมังกรต่ออีกสักคลิปดีไหมเนี่ย
弱いというやつほど弱いのさ。
無双たる理由、
แล้วเขาจะเล่นเคฟ
見破れるか。壁はない。
เคฟยิงแรงผมก็ดีใจ
森の親友、歓迎するよ。
素敵じゃない。
両手に武器、故に最強。
โอเค ฟิวชั่นตัวนี้ เราก็ลงไป ฟิวชั่นหก
解は一つ。
เยี่ยม ไม่สิ แบบนี้เขาขายมือโกงเลยไหมเนี่ย
弱いというやつほど弱いのさ。
森の親友、歓迎するよ。
นี่ผมเล่นพลาดอะไรไปเนี่ย รู้สึกเหมือนตัวเอง misplay เลย ไม่มั่ง
どうしてさ。
เอาไงคือมือแบบนี้ turn หน้าผมก็ชนะแล้ว ยกเว้นเขาจะมีวอร์ดใหญ่ๆ ซึ่ง Machina Forest ไม่ไม่น่ามี โอเค ผมชนะแล้ว
ちょい枯れが粋なのさ。どうしてさ。森の親友、歓迎するよ。
ไม่เป็นไรผมชนะแล้ว มีวอร์ดก็แค่ Machina ที
これブーメラン？
ก่อนอื่นเราต้องไอ้นี่ฮะ เกมนี้ใช้ใช้ใช้หน่อย
私の矢があなたを私の矢が私の矢があなたを貫く。
จะโดนอีกฝ่ายเกลียดไหมเนี่ย
機械と自然の調和を目指す。
今こそ回れ、螺旋のギア。
どうしてさ。
โอเค
今こそ回れ、螺旋のギア。
もう私の負けよ。
ผมก็ ก็โอเคนะที่ แต่ทำไมผมก็แอบรู้สึกแปลกๆนิดๆว่าทำไม meta นี้มัน nerf เร็วนะ แต่ก็โอเคละ
やったー、勝ったよ。
หรือเขาไอ้นี่นะเขารู้มาจาก pre-release แล้ว อ่ะ quest ก็ทำหมดแล้ว โอเค โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณครับทุกคน สวัสดีครับ แต้มสี่พันละ ได้เยอะแล้ว อาจจะไปเล่นต่อสักแป๊บ